บนถนนของชีวิตจะเร็วหรือช้า บางทีปลายทางก็ไม่ได้สำคัญมากไปกว่าสิ่งที่อยู่ระหว่างทางก็ได้นะคะ เดินเร็วอาจทำให้ถึงปลายทางได้โดยไม่เสียเวลา แต่คุณอาจจะพลาดที่จะมองเห็นรายละเอียดบางอย่างที่ผ่านตาไปค่ะ การเดินช้า ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ทันได้ถึงที่หมายก่อนใครเพื่อนนะคะ แต่คุณก็จะมีเวลาที่จะได้เก็บเกี่ยวความสุขจากรายละเอียดอันงดงามตา ได้สัมผัสกับสิ่งต่างๆที่ผ่านทางไปค่ะ บางทีความสุขที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ปลายทางในอนาคตของเราก็ได้นะคะ เพราะว่าความสุขบางอย่างอาจจะผ่านเข้ามาเพียงแค่เสี้ยวเวลาหนึ่งในระหว่างทางของชีวิต เมื่อถึงปลายทางแล้ว เราจะรู้สึกเสียดายวันเวลาช่วงที่มีความสุขที่สุดที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะ เหมือนเพื่อนของเราบางคนที่หายไปกับกาลเวลา เราอาจจะไม่มีวันได้พบกันอีกในปลายทางของชีวิต จงให้สิ่งดีๆแก่กันและกันในปัจจุบันที่เราได้พบเจอกันนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไป โดยไม่มีโอกาสได้เจอกันอย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ